สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suda Blair เย้ วันนี้นะคะนัทก็อยู่ที่ฟาร์มนะคะ อยู่ที่ฟาร์มของสามี วันนี้ก็จะมาช่วยสามีรดน้ำต้นไม้ใน greenhouse นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างใน greenhouse เราปลูกอะไรไว้ขายบ้างนะคะ ตามกันไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะคะอยู่ใน greenhouse ตัวนี้นะคะ ลุงก็ปลูกเยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้างนะ เยอะไปหมดเลยนะคะ ร้อนมากด้วย
ดอกม่วงๆที่นัทกำลังรดน้ำอยู่คือต้นเม็กซิกันเซจค่ะ บนโต๊ะที่เห็นนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกต้นพริก พริกฝรั่งนะคะนะจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ต้นไทม์แล้วก็ต้นซูกินี่ค่ะ ตรงนี้ที่เห็นนะคะก็จะมีต้นกล้วย ต้นอะโวคาโด แล้วก็ต้นเลมอนออกลูกเหลืองใหญ่แล้วนะคะ ส่วนต้นฝรั่งขี้นกที่เห็นนี้นัทสั่งซื้อเขามานะคะ ไม่ได้เพาะเมล็ดเองค่ะ
เสร็จแล้วค่ะข้างในนี้ เดี๋ยว ข้างในนี้นะคะ นัดรดเสร็จหมดแล้วใน greenhouse เดี๋ยวนัดไปรดอ่าข้างนอก greenhouse ต่อ ร้อนมากคุณผู้ชม หญ้ามันขึ้นค่ะทุกคน ถอนหญ้าออก ใบแก่ๆเต็มเลย ก็
อันนี้คือต้นผักชีใบเลื่อยนะคะ ก็ลุงปลูก นัดปลูกแต่ว่าลุงอ่ะไม่ค่อยได้ดูให้ มันก็เลยมีแต่ดอกนะคะ นัทก็เลยจะมาตัดดอกทิ้ง
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาชมช่องของนัทนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ